มาติดตามการมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพกันครับ ทางกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้จัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศนะครับให้แก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติครับ นายกองเอกสนั่นพงษ์อักษรผู้บังคับการกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพโดยมีผู้ที่ได้รับมอบเครื่องหมายนะครับและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันพิธีมอบเครื่องหมายครั้งนี้สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อพปรประดิษฐานบนเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพเพื่อมอบให้กับผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนและผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนสำหรับเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิตโดยมีผู้ได้รับมอบจำนวนหกรายได้แก่ หนึ่ง นายโกศลธรรมวิเศษนายอำเภอเขาวงนายพงเทพจันนอกนายอำเภอห้วยพึ่งนายสมหวังวงคำนายอำเภอสามชัยนางสาวสุลาวัลย์อนุวัฒน์พงศ์ขอไปครับอนุวัฒน์พงษ์พันธ์นายอำเภอดอนจานนายเกียรติศักดิ์มูลไทยสงฆ์นายอำเภอของชัยนางสาวอารินแสงทองนายอำเภอห้วยเม็กโดยกองโดยกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้พิจารณามอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้ในฐานะที่เป็นผู้ทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติเป็นส่วนรวมสมควรได้รับการยกย่องเป็นพิเศษครับ